ผู้ได้รับรางวัลสื่อสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาระบบราชการของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังรายนามต่อไปนี้ ผลงานสื่อสร้างสรรค์ประเภทการพัฒนาประสิทธิภาพการทำงาน รางวัลชนะเลิศ กศน.อำเภอนากลาง สำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำพู รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กศน.อำเภอยางตลาด สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กศน.อำเภอภูซาง สำนักงานกศน.จังหวัดพะเยา รางวัลชมเชย กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชมเชย โรงเรียนเถินวิทยาร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำปาง
ผลงานสื่อสร้างสรรค์ประเภทวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ดังรายนามต่อไปนี้ รางวัลชนะเลิศสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กศนตำบลบ้านหลุม กศนอำเภอเมืองสุโขทัย สำนักงานกศนจังหวัดสุโขทัย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง สำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น รางวัลชมเชย สำนักงานกศนจังหวัดศรีสะเกษ รางวัลชมเชย ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสมุทรสาคร
หน่วยงานที่ส่งผลงานเข้าร่วม กศน.อำเภอแม่ลาว สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย ศูนย์การศึกษานอกระบบ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง กศน.อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน กศน.อำเภอนากลาง สำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำพู กศน.เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กศน.อำเภอเมืองน่าน สำนักงานกศน.จังหวัดน่าน และกศน.อำเภอเมืองร้อยเอ็ด สำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคือผู้ที่ได้รับใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้เกษียณอายุราชการของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และผู้ได้รับรางวัลสื่อสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาระบบราชการของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ดังนั้นบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการทุกท่านที่ได้ปฏิบัติราชการมาด้วยความอุตสาหะจนครบเกษียณอายุราชการจึงควรแก่การยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ซึ่งผู้เกษียณอายุราชการของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะมีจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบหก รายค่ะ และการจัดงานในวันนี้ถือเป็นการเชิดชูเกียรตินะคะและก็ร่วมแสดงความยินดีให้กับผู้เกษียณอายุราชการของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยค่ะ ซึ่งในขณะนี้บนเวทีนะคะก็เป็นการถ่ายภาพนะคะร่วมกันกับผู้ที่ได้รับรางวัลสื่อสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาระบบราชการของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ